เขาเรียกอะไรเมนู
ขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีนเวียดนาม
ขนมจีนเวียดนามอ่า มาลวกเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ
อ่า ครับ
เมนูก๋วยเตี๋ยวของ
ครับ
ของมันเป็นเมนูเวียดนามหรือกัมพูชา
กับเวียดนาม
เวียดนามใช่ไหมอ่าโอเคเมนูเวียดนามโอเค
เวียดนาม
นี่นะเขาก็จะมีหมูหมูนะครับ
มีผัก
หมูเขาจะหมดตัวขายดีร้านนี้นะครับ แล้วก็ผักของเขานะครับ
นั่นน่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
ผักกับเขาผักเขามีถั่วงอก
อะไรอ่ะ
ถั่วถั่ว
หัวปี
โอ้จ้ะ
อ๋อ
แล้วอันนี้คืออะไรวะถั่วเหรอ
ใช่ใช่
ผักบุ้ง
เอา
อันนี้เอาไหมมันเอาไหม
ผักบุ้งเออเออเนี่ยผักบุ้งอ่ะใส่หมดเลยใส่หมดเลย
เออเอาหมดเลยเอาเอาต้นฉบับเลยแบบต้นฉบับเลย
เอาเอาเอาถ้วยเดียวพอลองกินดู
เอา
ครับ
อ่ะ
เอาชามเดียวพอลองกินดู
เอ๊ะ
อ่ะ
หิวอะไรนะ
หิวอะไรอ่ะลูก
ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย
ครับ
อืม ใส่หมดเลยอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม ตักน้ำใส่แล้วใช่ไหม
ใส่น้ำ
เมนูเวียดนามอ่ะใส่น้ำเลยอ่ะ
นี่
โอเคทีเด็ดทีเด็ดใส่ทิ้งใส่ทิ้ง
หอมหอมหอม
สิ่งนี้
โอ้โหทีเด็ดแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
โอเค
เออเหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นบ้านเรา
หมึก
นะพี่อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรอีกทีอ่ะ
ขนมจีนเวียดนามเหรอ
ขนมจีนเวียดนาม
ขนมจีนเวียดนามนะครับอ่า
ขนมจีนเวียดนาม ลองชิมดูก่อน
โอเคมาดูกันนะครับคุณผู้ชม
ดูเครื่องปรุงนะ
มา
เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนม่อนม่อน
โยโยกินไปเลย
เออไม่ลองชิมกินด้วยกัน
เราจะถือเราจะถือไปยังไงอ่ะ
เอา
งามไส้
ก็กินตรงนี้แหละ
เออยืนกินตรงนี้เออ
เอามีช้อนดีกว่าเออ มา
อืม อร่อย
อร่อย
ฟ้าลองชิมฟ้าลอง
อร่อย
ใช่
ชิมดูเอาช้อน
ใช่
โอ้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะ
เออ
อร่อยดิ
ใช้คำว่าไอ้โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อ้วน
เออ
เฮ้ยนิวโหแม่งอร่อยจริง ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดเอาโยโย
อืม
จัดไปเลยปรุงไปเลยอ่ะฉัน
ไม่ต้องปรุงไม่ปรุงก็อร่อยนะหรือว่ายังไง
ฉันอ่าฉันฉันบอกว่าไม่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 ต้องปรุงเลยอ่ะ
เออ
ทีเด็ดทีเด็ดโย
ดูดูเครื่องปรุงเขามีอะไรมั่ง
โยเอาไปเลย โยจะปรุงอะไรเพิ่มเอาไปเลย
ไม่เอาไม่เอาขอขอขอถ้วยใบหนึ่งได้ป่ะแบ่งกันกินเอานี่
แบบ
มา
ไหนวะ
แบ่งแบบปรุงกับไม่ปรุง
ขนมจีนเวียดนามขนมเส้นเวียดนามนะครับผม
ไม่ถ้วยอย่างเงี้ย
อ่าหนึ่งหมื่น
โอเคเฮ้ยน้ำน้ำซุปอร่อยมากบอกบอกตรงเลย น้ำซุปอร่อยมาก คนขายนี่สุดยอดแนะนำสุดๆเลยครับโอเคครับอยู่ที่อ่รัญนะครับชื่ออะไรพี่
แม
สายใช่เวียดนาม
เป็นคนเวียดนาม
เวียดนาม
อ๋อเป็นคนเวียดนาม
ชื่ออีกที
อ่า โฮจิมินห์ซิตี้
โฮจิมินห์ซิตี้อ่าชื่อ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 พี่อ่ะอ่า
ครับ ใช่
ทรายโอเคภาษาเวียดนามนะ
ถ้า
อ่ะ
ถ้าถ้าภาษาเวียดนามเขาเรียกอะไรอ่ะ
เยี่ยมเลย
ครับอร่อย
เนี่ยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อ่าก๋วยเตี๋ยวไอ้ไอ้không Việt Nam Việt Nam kiểu bún
บุ้ง
nàng
โอเค
bún bún cua
บุ้งกัว
Dạ.
โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม ยอดเลย
อ่ะดูเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
มา
À,
เครื่องปรุงนี่คือ
น้ำกะปิ
เอ้ามีกะปิด้วยเฮ้ย
นาง
โคตรแปลก
กะปิ
nhưng mà nhưng mà cả đống chiên là ao น้ำกะปิlàอร่อย
อ๋อ
อร่อย
เออ
แล้วแล้วนี่แล้วนี่
พริกพริกเนี่ย
น้ำมะขาม
แล้วนี่
น้ำมะขาม
โอเคแล้วนี่
น้ำปลา
น้ำน้ำปลาพริกน้ำปลาพริกตำ
น้ำปลา
เกลือเกลือพริกไง
เฮ้ยเกลือพริกเฮ้ยโคตรเด็ด
เกลือพริกโอ
นาง
เฮ้ยโคตร้แปลกอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
อันนี้น้ำตาล
น้ำตาลพริก
นาง
อันนี้
พริกพริกเออ
พริก
พริกพริกผัด
พริกก็ผัดน้ำมันหน่อยๆ
ครับ
อ๋อโอเค
โอเค
ลองลองใส่กะปิไหม
โอเค
อี
ลองชิมไหมมา
เกลือไหนอร่อยไง
เยี่ยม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 
ใช่ใช่คือ
ใส่เกลือหรือกินแล้ว
คือคือไหนอร่อยน่ะใส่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 กะพริกไง
ลองลองชิม
ใส่นี่เลยนะ ให้ลองชิมเหรอ
โอเค
ให้ลองชิมด้วยรสรสชาติเป็นไงบ้าง อืม
นะ
อืม จะบอกให้ไหม อันเนี้ยมันคือถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกพริกเกลือลาว พริกเกลือใส่ชูรสใส่เนี่ยผงนัว
น่า
จิ้มกับผล
ใช่
อร่อย
ไม้
ใช่
อ่าแล้วจิ้มกับผลไม้เปรี้ยว
ใช่อร่อย เออเออเออทีเด็ดทีเด็ด
ๆปลาชิมไหม
พี่พี่ ขออีกถุงใส่ถุงได้ไหม
ขอถุง
เพราะว่าจะไปฝากไปฝากให้แม่
แยกแยก แยกน้ำ
เยอะน้ำใช่
อ่า โอเค อีกถุงใส่ถุงนึง
ขอถึงที่ ครับ
โอเคครับ มาเดี๋ยวดูวิธีการทำอีกทีครับคุณผู้ชม ใส่ผักแล้วครับ มา ใส่ผักลวก
ใช่
อ่า ขนมจีน เออ ทีเด็ดทีเด็ด ถุงมีป่ะถุง
ถุงมาใช่ถุงอะไรช้า
อ่าใส่ถุง อืม เอากลับบ้านอ่ะ
อ่าไอ้ใช่ถุงข้าข้าเต้นี่
อ่าโอเค โอเค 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 นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
นะให้ลูกกินได้เลยเนี่ย ไม่ต้องร้อง
เอาใส่ถ้วยเหรอ
อร่อยอร่อย นี่ไง อันนี้ให้ลูกกินได้ไม่เผ็ดหรอก
แล้วจะถือไปยังไง
แยกน้ำแค่นั้นเองนะเออ
โอเค
โอเค อันนี้คือเครื่อง เดี๋ยวพี่เขาจะมัดใส่ถุงให้ เดี๋ยว
เอ้ย
น้ำใส่ใส่ถุงนี่กลับบ้าน
ใช่
อ่า โอเค
ใช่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 
เข้าใจ อ่า
ใช่
ให้ลองชิม ให้ลองชิม
ใช่ใช่
โอ้ยฟันไม่ดีอะ
คือลองนะเนื้อไหมนะ
ฟันใส่ไอ้นี่ไว้
อืม
คืออะไรวะ
เดี๋ยวลองชิม เดี๋ยวลองชิม
อ่า
อืม อร่อยอ่ะ ผสมกับแป้ง
ใช
กัดไม่ได้
่
อืม โอเค อันนี้เขาใส่ถุงให้นะ อาจจะสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงนะ เพราะพี่เขาพูดเวียดนาม
เออให้ชิมกัดกูก็กัดไม่ได้
อืม
อะไรวะ
ใช่
โอเค
อร่อยนะเนี่ย
เฮ้ยโย บอกตรงนะ น้ำกะปิคุณลืมใส่นี่
อ้าว
นี่ แล้วก็มีนี่
เอาแล้วเนี้ย
น้ำพริกเกลือ เอานี่โยกินไปเลย
ชิมเลยชิมเลยกินเลย
โอ้บ้านกินแล้ว
เอออันนี้เขาซื้อฝากแม่
อ้าว
อ่ะโอเค
เอานี่กินไปแล้วเอาใส่ถุงนี่
ใช่
อ้าว โอเค
เขากินไปแล้ว เอาถุงหิ้วใส่ดิไม่กินเอาถุงหิ้วมาไปเลย
ใช่
เดี๋ยวไป
แบบนี้อันนี้จ่ายเพิ่มอีกห้าสิบเนาะ
ห้าห้าสิบ
โอเค
หมดไหมเนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ย
ได้
อ่ะ
หมดไหม
อ่าปรุงใหม่
เรียบร้อย
นี่กี่กิโลเนี่ยจริง
เออสิบห้าโล
อันนี้กะปิเหรอ
สิบห้าโล
สิบห้าโลหมดเนาะ
ใช่
น้ำกะปิ
อันนี้น้ำอะไรวะ
อันนี้น้ำปลาพริก น้ำปลาพริกปั่น เออ นี่ครับ เออ อันนี้พริกเกลือลาว ถ้าบ้านเราเรียกอะ
แต่กับไปจิ้มกับมะม่วงบ้านเรา
ทีเด็ดเลยอะ ขอบคุณครับเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมสุดยอด
ขอบคุณ
สุดยอด โอเคครับ ขอบคุณมากที่ให้ถ่ายนะ
คุณมาครับ
ครับพี่ ขอบคุณครับ